น้องจีจี้ค่ะ
ตบมือให้กับผู้เข้ารอบหมายเลขที่หนึ่ง
ครับผม ครับผมต่อไป
นะคะเด็กหญิงอะไรนะทวนอีกทีหนึ่ง
เด็กหญิงภาวิยาดียิ่งนะครับผมหมายเลขหนึ่งครับน้องจีจี้ของเรานะครับ
อ่าค่ะ หมายเลขที่สองที่เข้า รอบ หมายเลขอะไรลูกเชียร์น้อยอยู่ล่างหมายเลขอะไร
ภาวิยา
ค่ะ
หมายเลขห้าจริงๆนะพูดจริงๆนะพูดจากใจจริงเลยนะน้องเสีย รู้ไหมลูกน้องไม่น่าบอกว่าไม่เลยอะ ถ้าน้องบอก yes เนี่ยก็ใช่นะเราจะได้อยู่ด้วยกันอีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็ความสามารถน้องก็เพิ่งมาโผล่ตอนสุดท้ายกรรมการส่งคะแนนมาหมดแล้วไม่เป็นไรนะลูกพยายามต่อไป ไอ้มดแดงตบมือ เก่งมากหมายเลขต่อไปที่เข้ารอบนะคะหมายเลขสองค่ะ
หมายเลขสองนะครับ
อ่ะตบมือหน่อยนะคะอ่ะ
คู่กัน
อ่า
สัมภาษณ์น้องกันเลยค่ะ
ชื่อน้องอะไรครับ
เด็กหญิงกนิกาทองโส
มาช่วยเหลือ ช่วยเหลือไอจี้ตลอดเลย
ค่ะ ชื่อเล่นน้องฮันนี่ค่ะ
อ่าครับหมายเลขสองครับน้องมันนี่นะครับเด็กหญิงกรณิกานะครับผม
ค่ะขึ้นขึ้นลงลงป้าอูเริ่มแก่ไม่ค่อยมีแรงอ่ะหมายเลขต่อไป
ต่อไปนะครับ ผู้เข้ารอบ
หมายเลขต่อไปหมายเลขอะไร
อันดับสามนะครับ
หมายเลขสี่เซย่าบอกหมายเลขสี่โอ้โหแสดงว่ารักรักเพื่อนมากหมายเลขสี่ค่ะ
เบอร์สาม
ครับผม
ใครหมายเลขสี่
เออนี่ไงหมายเลขสี่
อ่า
เลขห้า
สวัสดีค่ะ อิงอิงค่ะ
เออ
ค่ะ
อ่านะคะ
หมายเลขสามไม่มาหมายเลขสี่
เซย่าตัวเองจะคัดรอบหรือเปล่า จริงๆนะก็ตัวเองบอกไม่อ่ะตั้งแต่แรกบอกไม่ปฏิเสธนะเราก็ได้เจอกันละคงไม่เป็นไรนะโอเคไม่เสียใจนะสัญญาก่อน โอเคอันดีกันนะ <laughs> นะคะเสียยาไม่ได้เข้ารอบนะลูกแต่ไม่เป็นไรคราวหน้าเดี๋ยวเราประกวดใหม่นะคะไม่เป็นไรนะลูกนะเดี๋ยวป้าอูให้นมหมดเลยเดี๋ยวใส่ถุงให้หมดเลยข้างหน้าเนี่ยโอเคหมายเลขต่อไปหมายเลขเข้ารอบคือหมายเลข
หมายเลขอะไรครับ
มาโห หมายเลขอะไรลูกเสียยา
หก
หมายเลขหมายเลขหกนะครับผม
เก่งนะ หมายเลขหกค่ะ ตบมือให้หน่อยหมายเลขหกนะคะอ่า
เออมันเรียงกันเลยอ่ะ
น้องเอวี่นะครับ
ดูตอนนี้นะคะเซย่านี่เธอเนี่ยนะสุดยอดเลยจริงๆอ่ะอย่างน้อยๆเธอก็เป็นขวัญใจพี่อูละอ่ะนะ
ไม่ได้หรอก
คนสุดท้ายแล้ว
ต่อไปคนสุดท้าย
เพราะว่าไอ้พวกนี้มันแสดงกรรมการเห็นตั้งแต่แรกไง
หมายเลขอะไรเอ่ยอ่ะ
คนสุดท้ายแล้วนะครับช่วยกันลุ้นหน่อยนะครับ
เหลือใบเดียวแล้วอ่ะหมายเลขอะไรคะ หมายเลขอะไร เลขอะไรลูกยาย่า
เจ็ด
เจ็ดเหรอไม่มีห้าเลยใช่ไหม หมายเลข
หมายเลขอะไรครับ
แปดค่ะ
หมายเลขแปดนะครับ
ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ให้กับน้องๆนะคะที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบแต่ว่าผ่านเข้าไปในหัวใจทุกคนขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
อ่าเชิญรับนะคะผู้ปกครองค่ะรับด้านข้างค่ะ
โอ้ยนี่ก็ไหว้จังเลย
อ่าเบอร์หนึ่งสองสี่หกแปดอยู่บนเวทีก่อนนะคะ ค่ะนอกนั้นนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณจากใจนะคะขอบคุณมากๆจริงๆแล้วเนี่ยอุ้ยอยากจะบอกว่า
เฮ้ยเสียยาไม่ลงเฮ้ย
เด็กๆทุกคนเก่งนะคะแล้วก็มีความสามารถเพียงแต่ว่าช่วงเวลาที่เขาอยู่บนเวทีเนี่ยเขาเขาอาจจะตกใจในช่วงแรก
ไม่ลง
เนี่ยอย่างน้องเซย่าเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความสามารถมากๆเลยไม่เป็นไรลูกเรารักกันนะเซย่านะคะเนี่ยจะให้นมไปเลยลูกเอาไปนมไปเลยสิบสองกล่องรับไปเลยลูก ไม่เอาเหรอ อ่ะห้าคนมานี่เลย ห้าคนมานี่เลยนะคะ
ครับผมก็ได้ผู้เข้ารอบห้าคนแรกนะครับผม
อ่า ห้าคนนี่เลยนะคะ ห้าคนเลยนะคะห้าคนอ่าเดี๋ยวนะคะ มี นะคะมีน้องคนหนึ่งเตรียมไวโอลินมานะคะอย่างน้อยถึงจะตกรอบนะคะแต่พี่อุ๊อยากจะให้แสดงความสามารถไวโอลินได้ไหมเอ่ยถ้าได้ยกมืออยู่ไหนได้ไหมคะ
อยู่ไหนครับ
ได้ไหมคะได้ไหมลูกได้นะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวระหว่างที่จะรอเก็บคะแนนจะให้น้องเอ่อแมงปอนะ
ครับผม
ไอ
คะมาแสดงความสามารถโชว์
ไอเบอร์สี่เนี่ยได้เพราะมันเต้นสุดยอดเลย
การ
สี่ไวโอลิน
สีไวโอลินนะคะในระหว่างเก็บคะแนนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะเอาละตอนนี้เรามาสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่ง
ครับผมเริ่มตั้งแต่ทางด้านพี่อูดีกว่า
สวัสดีค่ะอ่าต้องเดินอ่ะหนูมาอยู่นี่ลูก
ให้โดยที่เดินนะ
หนูมาอยู่นี่ให้เดินอีกทีหนึ่งเหมือนเมื่อกี้อ่ะอ่ะมานี่หมดเลยนี่หมดเลย
เอาเดินเหมือนเมื่อกี้นะครับอ้าวมาทางนี้เลยลูก ขยับมาเลยครับมาเดินตามมาเลย
ขยับ ก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าว ก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าว ก้าวถอยหลังไปลูกหนึ่งก้าวจีจี้หนึ่งก้าว เพลงค่ะเพลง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 พร้อมนะคะน้องจีจี้นะคะแล้วก็อีกสี่หมายเลขเหมือนเดิมนะลูกพี่อูจะบอกว่าหมายเลขหนึ่งเดินมาจีจี้ค่ะจีจี้ก็เดินไปเดินมาได้ค่ะ
เดินอย่างเมื่อกี้ครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกรอเพลงหน่อยครับรอเพลงก่อน
เก่งมากเขาเรียกว่าพร้อมมากค่ะเพลงพร้อมไหมคะ เดินสุดเลยนะลูก สุดแล้วก็สุดกลับมาหาพี่อูนะลูกแล้วเดินมาหยุดอยู่ตรงที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ understand แต่ เข้าใจปะเข้าใจเนาะโอเคเข้าใจก็เข้าใจแล้ว <laughs> เอาอะ เบอร์หนึ่งพร้อม พร้อมเบอร์สอง เบอร์สามเบอร์สี่เบอร์หก เบอร์แปด พร้อมนะ ยิ้มหน่อยยิ้มหวานให้กรรมการสิลูก อ่ายิ้มหวานสุดเลยนะคะเดี๋ยวพอเดินเสร็จแล้วพี่อุ๊จะให้ทุกคนขอคะแนนกรรมการเพลงพร้อมนะคะเพลงพร้อมเพลงมา เพลงขามา ไม่มามาอย่าง
ขอขอเพลงหน่อยครับขอเพลง
เพลงลับ
เพลงค่ะเพลงที่เดินโชว์ตัวนะคะ
หน่อยครับ
อ่า รู้สึก เพลงไม่มา เพลงหมดแรงแล้วเหรอคะอ่าเดี๋ยวจะเตรียมพร้อมดีอ่ะ ยังไม่มาเดี๋ยวถามก่อนน้องจีจี้ตอนนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างลูกดีใจไหมที่ได้เข้ารอบ
ดีใจค่ะ
อ่ะมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจค่ะ
ใจก็ดีใจอ่ะเบอร์สี่เป็นไงลูก ผิดคาดหรือเปล่าตัวเองเข้ารอบเนี่ย
ดีใจมากๆเลยค่ะ
โอ้โหนะครับเสียงมากๆต่อด้วยนะครับผม
ดูสิคะเสียงเขานิ่งและนิ่งมากเลยนะคะค่ะต่อไปลูกน้องน้องนาวาเป็นไงลูก
ใช่
ไม่ใช่นาแกใช่ไหม
เนวี่
เนวี่เนวี่เนวี่รู้สึกยังไงบ้างลูกเข้ารอบมาหนึ่งคนเนี่ย
ดีใจและ
ดีใจและอะไร มันยากมากคำถามนี้
ดีแล้วที่โจ๊กไม่ได้อะมันตอบกวนตีนไม่ต้องขึ้นไป
น้องขิม มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจค่ะ
น้องขิมคิดว่าจะโชว์ความสามารถอะไรคะ
เต้น
เต้นเพลงอะไรคะ
ไม่ต้องไหวจี้ลำต้องไหวจี้ลำ
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้ งั้นเราจะให้เพลงช้าง เพราะมันใกล้เคียงพิธีกรดี อ่ะเพลงพร้อมยังคะ พร้อมแล้วหมายเลขหนึ่งจีจี้
นี่
หมายเลขต่อไปหมายเลขสองค่ะ
ชื่อน้องอะไรครับ อันนี่นะครับอ่า
หมายเลขต่อไปหมายเลขสี่ค่ะ
ครับผมอ่าโอ้ครับ อ่าต่อไปครับ
หมายเลขหกน้องเนวี่
ซ้อมเดินแบบ
หมายเลขสุดท้ายค่ะเข้ารอบนะหมายเลขที่ แปดค่ะน้องขิมค่ะ เดินสุดเหวี่ยงเลยลูกเดินสุดเหวี่ยงเลย โยกขวาโยกซ้ายหมุนติ้วพิ้ว เย้เออเดินมาหาพี่อุ้นเลยลูกไปเดินเลย หมุนตัว เยี่ยมมากเช็คอ่าเดินไปตรงกลางลูกเอาละนะคะ สวัสดีค่ะอ่าทุกคนมาที่นี่เลยนะคะ
ครับผม
นั่นคือหมายเลขหนึ่งและถึงหมายเลขห้าอ่ะเดินมาตรงนี้เลยลูกทั้งห้าคนเลยนะคะ
อ่ะเดินมาด้านนี้นะลูกขยับมาลูก
เดินมาเลยเดินมาเลยหมายเลขแปดหมายเลขหกหมายเลขสี่หมายเลขสองและหมายเลขหนึ่งนะคะ
ขยับมาลูก
จีจีมาลูกอย่าเพิ่งง่วง <laughs> ไกลแล้วนะคะตอนนี้นะอ่ะทุกคนโพสท่าสวยที่สุดบันทึกภาพค่ะ
ขอท่าหน่อยลูก
อ่ะอ่ะเอาหมวกสิลูกอ่ะ นี่คือห้าคนสุดท้ายนะคะทุกคนจะได้รางวัลหมดเลยนะคะจะมีหนึ่งคนนะคะในนี้ก็จะเป็นประชาสัมพันธ์นะคะเขาเรียกว่าเอ่อรางวัลขวัญใจมหาชนนะคะประชาสัมพันธ์เอ่อนมได้ดีมากดังนั้นเดี๋ยวจะให้ทดสอบใหม่
ครับผมใช่ครับ ใช่
ยังไงนะไม่ได้หนึ่งถึงสามได้โฆษณาก็ยังดีนะเป็นพรีเซนเตอร์เข้าใจไหมลูกอ่ะ อ่ะขอนมขอนมอีกสี่กล่องห้ากล่องนะคะโทษโทษค่ะโอ้โหมีผู้ช่วยเพียบเลย
โฆษณาเยอะโอ้
ขอบคุณนะคะอ่า
ไม่รู้
ใช้เด็กใช้แรงงานเด็กมากขอบคุณค่ะนี่ยัง ขอบคุณค่ะห้ากล่องอ่ะไม่ต้องเจาะนะลูกถือไว้ถือไว้ ถือไว้ โฆษณายังไงก็ได้ให้คนอยากกินนมสตรอเบอรี่ไทยเดนมาร์กนะคะสดจากเต้าลาวีฟาร์ม เอาละ ทุกคนอยากพริบตา
อ้าวเฮ้ยไปไหนวะเนี่ย
เริ่มจากใครก่อนโออาน้อยออกน้อยออกเป็นไหม อ่ะ ทำมากลมๆอ่ะกลมๆโออา น้อย
ไม่รู้เรื่อง
น้อย ออก ไหนออกไหนครั้งเดียวสิลูกเอาใหม่น้อ
ไหนออกไหนออก เอาใหม่เอาใหม่
ยออก ไหนน้อยออกนี่ออก
ใช่แล้ว
น้อยออก นี่ออกน้อยออก นี่ออกเป่ายิง ชุบ อ่า คนชนะที่หนึ่งพูดก่อนเพื่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค อ่า อันนี้คนที่สองนะคะอ่าเรียงเลยคนที่สาม เรียงเรียงพูดอ่ะหนูสามหนูสี่และหนูห้าใครที่สามคะคนไหนที่สาม อืมอ่ะ สิ่งที่พี่อุ๊ดจะถามก็คือไม่ใช่ว่าจะถามอยากให้ทุกคนนะรณรงค์ให้คนที่มาตรงเนี้ย
แล้วมันจะรู้เรื่องเหรอ
สนใจมาดื่มนมไทยเดนมาร์กรสสตรอเบอรี่กันเยอะๆพูดยังไงก็ได้ให้กรรมการเนี่ยโอเค
ไม่ มันมันทำตามเขาก็นั่นแล้ว
แล้วเราจะให้รางวัล สองพัน บาทโอเคไหม นี้ไม่เกี่ยวกับรางวัลหนึ่งสองสามนะโอเค พร้อมหรือยังพร้อมแล้วเนวี่โอเค
ขอให้พี่ๆน้องๆร่วมกินนมไทยเดนมาร์กกันเยอะๆนะคะ เพราะจะมีสุขภาพแข็งแรงครับ
เนอะ
ต่อไปนะคะคนที่สองนะคะน้องจีจี้อ่ะพูดเลยให้คนมาดื่มนมไทยเดนมาร์กรสสตรอเบอรี่เชิญค่ะ
ให้ดื่มนมไวอร่อยกันสตรอเบอรี่
ให้ดื่มนมไทยเดนมาร์กสตรอเบอรี่ค่ะโอเค อ่ะยกนมสูงสูงอ่า นะคะ อ่าแล้วต่อไป คนที่สามนะคะเบอร์ที่สอง
ขอให้ทุกๆคนร่วมมากินนมไทยเดนมาร์กรสสตรอเบอรี่กันนะคะ แล้วขอให้สุขภาพแข็งแรง
เนี่ย เนี่ยเนี่ย
อายุยืนยาวนะคะ
อ่ะแล้วเป็นไรล่ะคนเนี้ย คนนี้เป็นไร
ขอบคุณค่ะอ่ะคนที่สี่อ่ะพูดยังไงก็ได้ลูกสวัสดีค่ะ
ขึ้นไปได้เลยลูกขึ้นไปเลย
เพื่อนๆมาดื่มนมไทยเดนมาร์กกันนะคะ มี ให้ดื่มนมไทยเดนมาร์ก แม่ร่างกายแข็งแรงค่ะ
ค่ะแปลว่าเพื่อนๆค่ะมาดื่มนมไทยเดนมาร์กรสสตรอเบอรี่กันนะคะดื่มแล้วสุขภาพแข็งแรงค่ะใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
โอ้โห พี่อูเก่งมากเลยแปลได้หมดเลยนะคะอ่ะคนต่อไปคนสุดท้ายเชิญค่ะน้องขิมค่ะ
เพื่อนๆและน้องๆมาช่วยมาดื่มนมสตรอเบอรี่ไทยเดนมาร์กกันนะคะ
โจ๊กบังแม่ถ่ายอัดอยู่
อร่อยค่ะ
ครับผมก็เสียงปรบมือให้หน่อยนะครับ
เอาล่ะทีนี้เราจะเก็บคะแนนอีกอันหนึ่งคือความสามารถพิเศษความสามารถพิเศษ
โจ๊กโจ๊ก
ใครอยากเต้น โชว์เต็มที่ยกมือขึ้น
บอก บอกพ่อบอกให้บอกน้อง
ใครจะเต้นบ้าง
นอกจากเต้นแล้วจะ
ให้บอกน้องให้ลำ
สองคนนะ
มีอย่างอื่นไหม
ให้ลำ
ครับสองคน
หนูจะมีอะไร
บอกน้องบอกให้น้องลำ
ร้องเพลงค่ะ
ร้องเพลง
เพลงอะไรเอ่ย
ดวงใจค่ะ
เพลงช้าหรือเพลงเร็ว
เพลงช้าค่ะ
เพลงช้าคงเต้นไม่ออกงั้นเดี๋ยวพี่อู๋จะร้องเพลงนี้ทุกคนเต้นนะและเดี๋ยวให้หนูร้องเพลงช้าหนึ่งเพลงนะลูกนะ ใครรู้จักเพลงช้าเพลงช้างยกมือขึ้น เอาละไม่ต้องมามองพิธีกรค่ะเพลงต่อไปที่ทุกคนต้องเต็มที่กับการแสดงคือเพลงช้างค่ะเอาละอ่ะ พร้อมกระจายตัวเลย วางนมลงเอาไม่ต้องวางก็ได้เต้นที่นมก็ได้ลูก อ้าว จ้าลำก็ได้ลูกลำก็ได้ อ่า อ่าโชว์นมด้วย
เออเออ
นมไทยเดนมาร์กนะคะ
เออ
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าโยมีช้างมันแล้วก็โตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงมีเกี่ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันและก็โตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว ช้างช้างเหนื่อยแล้ว เอาละค่ะเห็นไหมนอกจากเต้นยังรำได้ด้วยนะคะเอาล่ะทีนี้น้องจะร้องเพลงอะไรเอ่ย
มันเริ่มไม่ทำแล้วไง
ดวงใจค่ะ
ของใครเอ่ย
ของแพนเค้กค่ะ
ดวงใจของแพนเค้กมีไหมคะ มีนะคะอ่ะเด็กๆชูนมแล้วก็เต้นเบาๆนะลูกอ่ะเชิญค่ะ
ชูนม นี่มีพี่เลี้ยงอยู่หน้าเวที ลิเดีย ลำลำ
ดวงใจเอ่ย เจ้าลืมเลยที่เคยสอน
ลำล
และความเจ้านี้ จะเปลี่ยนซึ่งกันและ รักเธอคงมัน จะกลับ
นี่เดินเบอร์สี่
คืนลมหาย
ำไม่ทำแล้ว
ดวงใจ
มันไม่ทำแล้ว
จ้า แม้โชคชะตาพาเธอจากไป เฝ้าแต่คิดถึง อาวรณ์กินนอนไม่ได้ กลับมา ได้ไหม จะให้ฉันกอดอีกครั้ง
มันเริ่มไม่สนุกแล้วไง
อยากย้อนเวลาหมุนนาฬิกากลับมา ย้อนไปที่ตอนต้นทางใจจำให้เธอรู้ว่า กระซิบข้างหู
<laughs> เริ่มไม่ทำแล้วเว้ย
บอกให้รู้สึก
เซย่าจีจี้เริ่มเป็นแบบเซย่าแล้ว
ความหมาย อยู่ในใจเสมอ เธออยู่ไหน หัวใจ ของ
แม่งสุดยอดเลยยายเพียนสอง
ได้โปรดสงสารอย่าปล่อยให้ฉันคอยเธอฉันเหงาฉันเหงา รอเธอ ดวงใจ
พ่อมันก็ห่วงอะไรวะน่ะ จี้ไอ้โจ๊กไปบอกพ่อให้บอกน้องดิ น้อง น้องไม่ฟังลูกน้องฟังพ่อ ก็นั่นแหละ ไปบอกให้พ่อบอก
หัวใจได้พบเธอแต่เธอ ดาวจนฟ้า โปรดปล่อยให้ฉันคอยเธอชะเง้อชะเง้อมอง
อยากลง อยากลง
รอเธอ ดวงใจ
มันเริ่มไม่สนุกแล้วไงก็ลงกันหมดไง
ค่ะช่วงต่อไปนะคะเราก็จะให้น้องๆห้าคนนะคะไปพักนะคะได้แล้วค่ะอ่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะมารับน้องๆนะคะในระหว่างนี้